ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราอยากจะใส่ภาพเข้าไป เราก็มาที่ layer ค่ะ ไปดึงที่รูปกล้องเลย ไปแตะรูปกล้องนะคะ เราก็ไปดึงรูปภาพที่เราอยากจะใส่นะ สมมุติภาพนี้ ภาพอาหาร นี่นะ เราก็เอามาใส่นะคะ นะ ยกตัวอย่าง เสร็จแล้วก็กดถูกไปเลยแล้วถ้าขึ้นมาแบบแยกเส้นวาดแบบนี้ก็กดยกเลิก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้สังเกตนะ ขอบหายแล้วก็ที่มันขอบหายเพราะว่าเจ้ารูปภาพมันอยู่อยู่บนสีขาวนั้นเราก็ลากเข้าลงมาข้างล่าง เห็นไหม ก็ได้แล้วนะคะ หรือถ้าเราคิดว่า เฮ้ย ไม่อยากได้ขอบ เราก็กลับไปค่ะ แล้วก็ลากขึ้นด้านบน ก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ฟ้าขอเอาขอบดีกว่า เสร็จแล้วก็บันทึกมาลูกศรนี้เลย เป็น พี เอ็น จี จบ เท่านี้เองค่ะ ได้แล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะย้อนกลับก็คือลูกศร แล้วก็มาตรงนี้นะคะ มันก็จะไปหน้าต่างงานต่างๆที่เราทำ กดย้อนกลับอีกรอบหนึ่งนะ นี่ นี่คืองานต่างๆที่เราเคยทำนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเข้าไปแก้ไขล่ะ เราก็มาแตะอันนี้ได้เลย แล้วก็ดูตรงนี้คำว่าแก้ไข กด เราก็มาที่ layer เราก็ปิดตาภาพนี้ค่ะ แล้วเราก็ไปเอาภาพใหม่มา เนี่ย เราก็ไปหาภาพใหม่เลยที่ ที่เราเตรียมไว้นะคะ ยกตัวอย่างเนาะ เราจะยกตัวอย่าง อ่า ภาพนี้แล้วกันนะ อย่างนี้ อ่า สมมุตินะคะ เสร็จแล้วก็กดถูกนะคะ นี่ แล้วก็กดยกเลิก หลังจากนั้นเราก็มากดลูกศร แล้วกด พี เอ็น จี แค่นี้นะคะ เห็นไหม ภาพนี้ก็ปิดลง แล้วเราก็ไปที่รูปกล้อง แล้วก็ทำไง ไปเลือกรูปภาพค่ะ ที่เราต้องการที่จะใส่เข้าไปนะคะเห็นไหม เสร็จแล้วก็กดถูก กดยกเลิก แล้วเราก็มาลูกศร และก็เซฟเป็น พี เอ็น จี เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงเท่านี้เองเนาะ ทีนี้ก็เราก็สามารถที่จะเอาภาพที่เราวาด เอาขอไปเอาภาพที่เราไปถ่ายมา เอาภาพที่เราไปตกแต่งมา เอามาใส่ในนี้ได้เลย โดยที่เรามีตัวกรอบภาพพวกนี้เรียบร้อยนะคะ โดยที่ไม่ต้องไปทำซ้ำๆบ่อยๆหลายๆครั้งเนาะ โอเค คลิปนี้จะละเอียดแล้วก็ยาวมากนะคะ ขอให้ทุกคนอดทน ทุกคนอดทนนะคะ ดูแล้วก็ทำตามนะ อยากให้ทุกคนทำได้จริงๆนะคะ ยังไงแล้วฟ้าฝากไว้เท่านี้นะคะ เราเจอกันในบทเรียนหน้านะ สวัสดีค่ะ